ทหารยังเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะคะ ล่าสุดทหารกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์สี่ ได้อำนวยความสะดวกนำส่งผู้ป่วยจิตเวชไปรับการรักษาค่ะ ที่จังหวัดปัตตานี ร้อยตรีอารัญชัยดวงสอนยา รองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบ ได้รับการประสานจากผู้นำชุมชน ให้เข้าการช่วยเหลือ นางแมแยกาเซ้งที่มีบุตรชายเป็นผู้ป่วยด้วยอาการทางจิตเวชอาศัยอยู่ที่บ้านเกาะบาตอ ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี บ่อยครั้งก็จะมีอาการคุ้มคลั่งทำให้เกิดความหวาดระแวงของคนในชุมชน ซึ่งนางแมแยกาเซ้งอาศัยอยู่กับบุตรเพียงลำพัง และด้วยความแก่ชราทำให้ไม่สามารถนำบุตรเข้ารับการบำบัดรักษาได้ค่ะจึงได้ประสานทางผู้นำชุมชน ขอความช่วยเหลือจากหน่วยทหารในพื้นที่ ในการนำตัวบุตรชายไปเข้ารับการบำบัดรักษา เพื่อกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ และลดความหวาดระแวงของคนในชุมชน ซึ่งลูกชายก็ได้ทำร้ายร่างกายแม่ เนื่องจากมีอาการป่วยทางจิตเวชหน่วยจึงได้รวมกับผู้นำชุมชนนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลา เพื่อรักษาอาการจิตเวชต่อไปค่ะ